เขากำลังวุ่นวายกับลูกเขาอยู่
อืม เราวุ่นวายกับลูกอยู่ เอาเอาเอาสายพันธุ์เอาเอา
กำลังวุ่นวาย
อุ้ยสายพันธุ์
เอาเอา
พ่ออุ้มละพ่ออุ้มละ daddy อุ้มละ
เอาพออุ้มแล้ว
daddy
ซูมมาก็ได้
พอ daddy อุ้ม โอ้ยเอ็นดูว้าย
คิดซะว่ามาถ่ายแบบนะคะมันเดย์
ครับครับ ครับทุกคน
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
เอ้ย
อืม
เหมือนได้เติมแมวอะเวลาหอมแมวอะมีความสุข
ได้เติมเลย
คุณแล้วเขา
แล้วผมลงมาสั่งงาน
บอกลงมาทำงานแล้วขึ้นไปทำงานต่อ
สั่งเลยอะ
เออ ขึ้นไปแก้แบบ
ตัวสั่ง
ไม่กลัวแล้ว หางแฟบแล้ว
สนใจสนใจสนใจเป็ด
แค่แค่สน
จ๊ะเอ๋ ไอ้มันเดย์
น้องเหรอ
เอาชิมดู
ปาแนทจะกินปลาละลูก
อุ้ยได้กลิ่น โอ้
ได้
เสียงนกเสียงนก
โอเคไหม
เอ้า
เคแล้
โอเค ไป
ว
ขึ้นต้นไม้ได้แยกย้ายทำงานต่อ
มันเดย์เก่งโอเคแล้ว
อือฮึ
นี่พี่หนึ่งอุ้มน้องกลัวดูดิ
น้องทำไมน้องเขาเกาะพี่ไม่เห็นเหรอ
ได้สิ
ยังไม่ถ่ายกับมันเดย์
น้องไหม โอเค
ดูน้องยังสั่นอยู่
เอากระเป๋ามาดีกว่ากระเป๋าข้างหน้า
กระเป๋าให้หน่อย
งั้น พาตัวเล็กไปแล้วนะ
ได้ค่ะ
ครับ
ไปครับผมลูกเออ
โอ้ยเข้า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 
มาเดี๋ยวให้เดียออกให้นะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราใช่นี่เอาให้น้องอยู่ในกระเป๋าก่อน แล้วเดี๋ยวค่อย
แป๊บเดียวสิลูก แป๊บเดียว ครับ ครับผม
ถึงว่าไม่กินจืดจืด
ไอ้ จี พี เอส ที่ห้อยคอนี่มันอยู่ได้ไกลไหม
อ๋อ อ๋อเนี่ยเหรอ
ไอ้ที่ห้อยคอนี่ ติด จี พี เอส เหรอมันไกลได้ไกลไหมอะ
จี พี เอส เจ็ดสิบกิโลอ่ะ
โอ
ฮะ
้
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงเจ็ดสิบกิโลไม่ถึง
แปะลิงก์แปะลิงก์เลยแปะแปะลิงก์ในมันเดย์เลย
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ถ้า ไม่ถึงหรอกไม่เคยเห็น
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ก็
ก็เปิดหรือเปล่า
ล่าสุด ล่าสุดเมื่อวานก็หาหาไม่เจอแล้วก็กด ปิ๊บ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 ไปคาอยู่ด่านฟ้า
อ๋ออ๋อมีเสียง
อ๋อ
ไปคาอยู่ด่านฟ้ามันดังได้ด้วยนะเดี๋ยวเปิดให้ฟัง
ไม่จะถ่ายแบบนี้
ให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้ว ไอ้ก้อยมันถ่ายแล้ว
เออ
แล้วจะเอาคืนอีกเหรอ
ตามไหม
เราเอาคืนไง
ไม่ใช่ ไม่จะถ่ายแบบ
แต่มีหลักฐานนะว่าให้แล้ว
มีทุกอิริยาบถเลย
อย่างนี้ก็โอเคแล้ว
เปลี่ยนสถานที่
ได้กอดทุกคนเลย
ได้กอดทุกคนเลยมันเดย์ได้ได้กอดมันเดย์ได้หอมด้วย
นี่ เนี่ย
อืม
อ๋อ
ก็ไม่ดังมาก
ก็ไม่ดังมากเนาะ
เหตุเหตุ
น้องตก